สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ก็มา ทำคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับ ห่างหายกันไป สองสามเดือนแล้ว บรรยากาศตอนนี้ก็ ร้อนเบาๆนะครับ มีเมฆ วันนี้จะให้ดู ต้นน้อยหน่า นี่ฮะ ติด ติดลูกแล้วนะครับ นี่ เราเป็นดอกครับ ติดลูกแล้ว อืม น่านี่ครับ ติดลูกครับ ติดลูกทุกต้นเลย ตอนนี้กำลังเป็นดอก ดอกนะครับ จะให้ดูนะครับนี่ ติดลูกครับทุกต้นเลย แล้วกำลังเป็นดอกนะครับ นี่ครับมะม่วง ที่ว่าดอกเยอะๆ ก็ได้ลูกนะครับ ถ้ารวมทั้งต้นแล้วก็ประมาณ นี่ มะม่วงครับ อืม ดู ให้ น่าจะได้ประมาณสัก ห้าสิบกว่าลูกได้นะครับเนี่ย ถือว่า โอเคแล้วปีที่ห้า เป็นลูกตั้งแต่ปีที่สามนะปลูกจากเม็ด ปลูกจากเม็ดนะครับต้นเนี้ย อันนี้ปีที่ห้านะครับได้ลูก ดกประมาณห้าสิบขึ้นนะครับ วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคือถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆ มะม่วงครับเป็น ทุกต้นนะครับ เขียวเสวย ให้เขียวเสวยเขียวเสวยนะครับ เขียวเสวยครับ อืม เป็น เป็นเยอะครับ ให้ดูในถุงนะเก็บ อืม ลิ้นจี่ ก็โตขึ้นนะ ขนุน ตรงนี้จะมีต้นแน่หนาอีกสองต้น กำลังออกดอกครับต้นนี้เล็กๆนี่ นี่ต้นเงาะครับแมงกินเนี่ย กำลังโตแต่ว่าแมงเยอะมากแมง เหมือนกับแมงจีนุนนะครับมันประกาศกินใบ แต่ว่ากำลัง
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
ได้ยอดใหม่ละ
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
ต้นอินทผลัม
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป
อันนี้ก็ต้นมะม่วง ไอ้ต้นไม่ใช่มะม่วงนะครับ ต้นมะพร้าวกับอินทผลัมต้นหนึ่งตรงนู้น
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
เนี่ยวันมาวันคือวันศุกร์นะครับ
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไป
ฝนตกแรงมาก ชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
บนนภา
น้ำก็เริ่มขัง
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
เริ่มจะเขียวขึ้นมาแล้ว
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
ถ้าฝนตกเรื่อยๆนะครับ
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง
แต่วันนี้ดูเหมือน ครึ้มๆจะตกอีกนะ ถ้าฝนตก เรื่อยๆอย่างเงี้ย ต้นไม้นี่จะใหญ่
แก้มของนางนั้นแดงกว่าใคร
และจะได้ผลดีนะครับ
ใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคน
ต้นละมุดครับนู่น เดี๋ยวเหี่ยวแล้วเหี่ยวอีกนะครับ
วอนให้ใจน้องไม่มีใคร
ไม่รู้จะรอดไหมถ้าปีนี้
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ถ้ามันได้น้ำตลอดมันจะรอดนะครับ แต่นี่ก็มันก็ยังรอดมาได้แต่มันไม่เป็นลูกสักทีนะเป็นลูกแล้วก็ร่วงเป็นลูกแล้วก็ร่วงนะละมุด มันก็มีเท่านี้นะครับ คงไม่มีอะไรมาก ให้ดูคร่าวๆเอาไว้ พบกันในคลิปหน้านะครับ อันนี้ก็พอ
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา
เซิร์ฟเซิร์ฟ ดู
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
ดูสถานการณ์ ในรอบสองสาม
ถึง
เดือนที่ผ่านมานะครับ
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเข้าฤดูการไถหว่านนะครับ
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ